สัมผัสกับวัฒนธรรมและวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอันเป็นเสน่ห์ที่น่าหลงใหลของเมืองแห่งสายน้ำสามเวลาก็ต้องมาที่นี่ค่ะจังหวัดสมุทรสงคราม
ถึงแล้วค่ะสมุทรสงครามนะคะใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพไม่นานค่ะประมาณสองชั่วโมงกว่าๆเองนะคะแล้วใครที่ขับรถมานะคะก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่าเราอยู่ตรงนี้แล้วลานจอดรถฟรีของวัดเพชรสมุทรวรวิหารค่ะเดี๋ยวเราจะเดินไปทางนู้นอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะคะเราก็จะเจอกับตลาดแม่กลองค่ะหรือชาวบ้านเรียกกันว่าตลาดเสี่ยงตาย ต้องเสี่ยงตายด้วยเหรอ ตลาดล้มหุบนะคะก็ ไม่เคยมาเลยเคยได้ยินแต่ตลาดแม่กลองเพิ่งจะมาได้ยินอีกว่า เรียกอย่างหนึ่งว่าตลาดเสี่ยงตาย ตอนแรกก็อยากรู้นะว่าเสี่ยงตายแบบไหนก็เลยลองเข้าไปอ๋อมันเสี่ยงตายที่รถไฟมันใกล้เรามากเลยแล้วเราก็ได้เห็นแบบ ชาวต่างชาติอะค่ะมุงถ่ายรถไฟไทยที่แบบ เหมือนเป็นดารานึกว่าดารามา มาถึงสมุทรสงครามทั้งทีนะคะ เกดก็เลยใช้โอกาสนี้มาที่วัดเพชรสมุทรวรวิหาร หรือวัดบ้านแหลมค่ะ เพื่อมากราบขอพรพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของที่นี่ นั่นก็คือหลวงพ่อบ้านแหลมค่ะ
ถ้าจะให้พูดถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อบ้านแหลม ก็คงจะดูได้จากสิ่งของที่ชาวบ้านที่นี่แล้วก็นักท่องเที่ยวนำมาถวาย แค่นี้ก็คงพอจะอธิบายได้เป็นอย่างดีนะคะ ภายในบริเวณวัดก็ยังมีร้านค้าทั้งของกินของฝาก ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเลือกหากันอีกด้วยค่ะ
ข้างหน้าวัดเนี่ยก็มีของขายตลอด อิ่มก่อนเข้าวัดก่อนทำบุญออกมาก็อิ่มใจค่ะ
Coming at you live.
มาเที่ยวที่อัมพวานะคะ หลายๆคนก็คงให้มาที่ตลาดน้ำอัมพวา ซึ่งจริงๆแล้วเราก็ไปนะ เราก็ เลยไปข้างๆของอัมพวาด้วยก็คือเป็นโครงการชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่โครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ อีกหนึ่งโครงการดีๆของมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ ซึ่งเป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกหนึ่งสถานที่ในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ และตอนนี้นะคะเราขอแนะนำให้พบกับคุณกวางค่ะ เจ้าหน้าที่บริหารงานวัฒนธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิชัยพัฒนาโดย เราได้น้อมนำเอาหลักในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือภูมิสังคม แล้วก็หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมาปรับใช้ในการอนุรักษ์วิถีชีวิต แล้วก็พัฒนาชุมชนอัมพวา ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ เดี๋ยวกวางก็จะพาเข้าไปชมนะคะ ว่ากิจกรรมภายในโครงการของเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ ตามไปเข้าไปดูได้เลยค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในกันแล้วค่ะตรงนี้เขาทำอะไรกันบ้างคะ
ค่ะ ตรงนี้คือเตาตาลอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการอัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรงเคี่ยวน้ำตาลมะพร้าวแท้ของทางโครงการค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวกันค่ะ ว่าจะมีกรรมวิธีการทำยังไงค่ะ เตาตาลอัมพวาชัยพัฒนารักษ์เนี่ยได้มีการรับน้ำตาลใสมาจากชุมชนเนี่ยนะคะ เป็นการกระจายรายได้ แต่ว่าน้ำตาลที่เรารับส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นน้ำตาลเช้านะคะ เพราะว่าเป็นน้ำตาลที่มีคุณภาพดีที่สุดค่ะ แล้วก็พอเรารับน้ำตาลมาจากชุมชนแล้วเนี่ยเราก็จะมีการนำมาเคี่ยวที่เตาตาลของเราค่ะ สำหรับตอนนี้ก็คือเป็นขั้นตอนที่เราจะกระทุ้งเพื่อให้น้ำตาลเซ็ตตัวค่ะ
ลุงเหลืองนะคะ คอยให้คอยสอนให้เราเคี่ยวเขาก็บอกว่าเออลองไหมก็เราก็ได้ลองเคี่ยวน้ำตาลอีไม้นั้นน่ะที่เห็นน่ะหนักมากเลยนะแล้วก็เคี่ยวจนกว่าน้ำตาลน่ะสีน้ำตาลน้ำตาลน่ะจนมันต้องเป็นสีเหลืองนวลๆน่ะถึงจะแบบยกขึ้นมาแล้วค่อยมาตัก พอเคี่ยวเสร็จใช่ไหมคะเราก็ ยกขึ้นมาแล้วเราก็เอามาตักใส่กระทงซึ่งก็ได้ลองตักนะจริงต้องระวังหน่อยเพราะว่ามันร้อนมากเลย
ก็เพิ่งจะรู้มานะคะว่าชาวบ้านที่อัมพวาเนี่ยทำสวนมะพร้าวกันมาก และผลิตภัณฑ์โอท็อปของที่นี่ก็คือน้ำตาลมะพร้าวค่ะ แต่กว่าจะมาเป็นน้ำตาลมะพร้าวได้เนี่ยก็เล่นเอาเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านกันนะคะ
เสร็จจากเตาตาลแล้วเดี๋ยวกวางจะพาเข้าไปชมการสาธิตการทำน้ำม่วงชื่นชานชาลาค่ะ เดี๋ยวตามกวางไปเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะสำหรับร้านชานชาลา อันนี้จะเป็นร้านจำหน่ายเครื่องดื่มแล้วก็อาหารว่างของทางโครงการค่ะเดี๋ยวกวางจะพาคุณเกดเนี่ยมาชมการสาธิตการทำน้ำม่วงชื่นชานชาลานะคะ จะเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ เป็นน้ำสูตรพระราชทานจากสมเด็จพระเทพค่ะ ค่ะสำหรับการส่วนผสมในการทำน้ำม่วงชื่นนะคะก็จะประกอบไปด้วยน้ำอันนี้จะเป็นน้ำตะไคร้นะคะจำนวน สามพัน มิลลิลิตรค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะเทน้ำเชื่อมลงไปนะคะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะ ต่อด้วยนะคะที่เป็นไฮไลท์ก็คือน้ำอัญชันค่ะที่เราเอาไปต้มมาก่อนนะคะแล้วก็กรองออกมาใส่นะคะอันนี้จะจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรเหมือนกันค่ะ สีก็จะค่อยๆเปลี่ยนนะคะ ต่อด้วยน้ำมะนาว ห้าร้อย มิลลิลิตรค่ะเดี๋ยวพอใส่น้ำมะนาวลงไปเนี่ยสีก็จะเปลี่ยนนะคะจากสีน้ำเงินจะกลายเป็นสีม่วงค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนชาค่ะเดี๋ยวให้คุณเกดช่วยคนนะคะ สีจะค่อยๆเปลี่ยน ค่ะคนจนกว่าเกลือจะละลายนะคะ แล้วสำหรับขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่ใบสะแหน่ลงไปค่ะ อันนี้เราต้องบดขยี้ก่อนนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับขั้นตอนการทำน้ำม่วงชื่นชานชาลาค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำสมุนไพรไทยนะคะมีสรรพคุณช่วยขับลมแก้ท้องเฟ้อแล้วก็บำรุงสายตาค่ะ เดี๋ยวกวางก็จะพาคุณเกดนะคะไปเรียนรู้งานจักสานใบมะพร้าวกับป้าบุญเรือนที่ห้องนิทรรศการชุมชนค่ะเดี๋ยวเดินตามกวางมาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับจุดนี้ที่กวางพาคุณเกดมานะคะก็คือส่วนของห้องนิทรรศการชุมชนค่ะเป็นห้องที่จัดแสดงเกี่ยวกับวิถีภูมิปัญญาของคนอัมพวาค่ะอย่างเช่นคุณป้าบุญเรือนจันพับเนี่ยค่ะก็เป็นปราชญ์ชาวบ้านเป็นวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านงานจักสานใบมะพร้าวนะคะซึ่ง มะพร้าวก็คือพืชพันธุ์ท้องถิ่นหรือพืชพันธุ์เศรษฐกิจของอัมพวาเราก็เลยอยากให้คุณเกดมารู้จักว่าเออมะพร้าวของเราเนี่ยสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างค่ะเดี๋ยวก็อยากจะให้คุณเกดเนี่ยทดลองทำงานฝีมือใบมะพร้าวหรือว่าจะเป็นใบเตยก็ได้นะคะก็เป็นพืชพันธุ์อีกชนิดหนึ่งที่หาได้ง่ายของอัมพวาค่ะ
งานฝีมือถักทางมะพร้าวและก็ใบเตยเนี่ยนะคะ ก็เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้าน แล้วก็เป็นวิถีชีวิตของผู้คนตามสองฝั่งคลองอัมพวามาช้านานแล้วค่ะ การที่ได้มีโอกาสมาลองมาสัมผัส ก็นับว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีในการมาท่องเที่ยวที่อัมพวาค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดในการมาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็คือการได้มาชิมน้ำม่วงชื่น ซึ่งเป็นน้ำสูตรพระราชทานของสมเด็จพระเทพค่ะ อันนี้ต้องลองนะคะ รับรองว่าต้องถูกใจหลายๆคนแน่นอน จากการที่ได้มาที่อัมพวาในครั้งนี้นะคะ ก็ทราบมาว่าที่นี่ยังเป็นแหล่งผลิตเครื่องเบญจรงค์ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น โดยเฉพาะลวดลายที่ใช้กันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง ที่นี่ก็ยังคงอนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบันค่ะ และที่บ้านปิ่นสุวรรณเบญจรงค์ในอำเภออัมพวาแห่งนี้นะคะ ก็ยังคงรักษาและอนุรักษ์งานศิลปะหัตถกรรมชั้นสูงนี้ไว้ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวค่ะ
ได้ไปเจอกับคุณลุงค่ะ คุณลุงวิรัตนะคะ ซึ่งเป็น ซึ่งเป็นเจ้าของของที่นั่นนะคะ เขาก็ได้เล่าประวัติความเป็นมายาวมากเลยว่าที่นี่เป็นมายังไงนะคะทำไมถึงโด่งดัง ก็คุณลุงเขาเนี่ยอายุ แปดสิบเจ็ด แล้วอะแต่ร่างกายแบบยังแข็งแรงยังไปหยิบเครื่องถ้วยอะไรให้เราดูอยู่เลยอะว่าแบบเอออันนี้มันเป็นอย่างนี้ของสมัยนี้ทำแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็รู้สึกประทับใจค่ะที่คุณลุงแบบ อนุรักษ์ ศิลปะวัฒนธรรมของเราอะไรเงี้ยเราก็แบบเห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญท่านที่เล่นงานศิลปะจริงๆขอเรียนเชิญมาเที่ยวมาเยี่ยมชมอย่างที่บ้านเป็นสุวรรณเบญจรงค์นี้ แล้วก็มาช่วยอุดหนุน ให้ผมมีกำลังใจ ไปนานๆนะครับ
ค่ะออกจากปิ่นสุวรรณเบญจรงค์มาไม่ไกลนะคะประมาณสิบนาทีค่ะก็จะเจอที่นี่ค่ะอุทยานรสองนะคะหรือโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะภายในนะคะมีสิ่งที่น่าสนใจมากมายค่ะแต่ที่สำคัญนะคะที่นี่ยังได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกของชาติด้วยค่ะ
ภายในอุทยานรสองนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเรือนไทยหมู่ห้าหลัง สำหรับเรือนไทยหมู่ห้าหลังที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะจัดแสดงศิลปะวัตถุ และวิถีชีวิตของผู้คนในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
ค่ะห้องนี้นะคะเรียกว่าห้องผู้ชายค่ะแสดงเห็นถึงวิถีชีวิตของผู้ชายในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะซึ่งปกติถ่ายภาพไม่ได้นะคะ
และห้องนี้ก็คือห้องผู้หญิงค่ะ จัดแสดงให้เห็นถึงการใช้ชีวิตประจำวันของผู้หญิง รวมถึงเครื่องใช้ต่างๆของผู้หญิงในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ ส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องนอนค่ะ จัดแสดงให้เห็นถึงลักษณะของห้องนอน และการใช้ชีวิตในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ค่ะ
และห้องนี้นะคะก็คือห้องพิพิธภัณฑ์มรดกทางวัฒนธรรมอัมพวาค่ะ
สำหรับห้องนี้ก็จัดแสดงในแบบสื่อผสมค่ะ จำลองสภาพบ้านเรือน และที่ตั้งถิ่นฐานดั้งเดิมของชุมชนริมน้ำ ตลอดจนอาหารการกิน ก็จัดแสดงได้อย่างน่าสนใจมากๆเลยค่ะ รวมถึงบุคคลสำคัญของชาวอัมพวา เช่น หลวงประดิษฐ์ไพเราะ ครูเอื้อสุนทรสนาน และครูทูลทองใจ ทั้งสามท่านล้วนเป็นคนอัมพวาค่ะ
ค่ะและตรงนี้นะคะก็คือพิพิธภัณฑ์พระราชประวัติของรัชกาลที่สองค่ะ ถ้ามาสมุทรสงครามนะคะ หลายคนคงมองหาที่พักดีๆ บรรยากาศสบายๆ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ขอแนะนำที่นี่เลยค่ะ Asita Eco Resort หลายคนนะคะก็อาจจะเคยมาเที่ยวที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ อาจจะเคยมากินมาเที่ยวมาช็อปนะคะ เกดก็อยากให้ลองมาเที่ยวมาสัมผัสในแบบที่เกดมาวันนี้นะคะ อาจจะได้ทั้งความรู้ความสนุกและก็ความประทับใจกลับบ้านไปด้วยค่ะ และนี่ก็คือเสน่ห์ของจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ